รักเราไม่เท่ากัน ตอนที่ 7 สู้อีกครั้ง นี่มึงเป็นไรวะเซฟ หรือว่านี่คือสาเหตุที่มึงหายไปอ่ะ ผมในตอนนี้แต่ยืนนิ่งทำตัวไม่ถูกกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่คิดว่าความลับที่ตัวเองพยายามเก็บเอาไว้ตลอดหลายปี ต้องมีใครบางคนมาเห็น สีหน้าและแววตาของเจมส์ดูตกใจกับมันมาก จนผมทำเป็นแค่เม้มปาก ก่อนจะพยักหน้าเบาๆตอบกลับไป เรา ผมพยายามคิดหาคำพูดเพื่ออธิบายให้อีกฝ่ายได้ฟัง แต่เจมส์กลับยืนนิ่งแทน มึงแต่งตัวก่อนดีกว่า เดี๋ยวไม่สบาย เจมส์พูดเสียงเรียบ ก่อนจะเดินออกไป ที่ผมยืนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น แม้จะไม่เข้าใจว่าอีกฝ่ายเป็นอะไร แต่ผมก็รีบหันไปหาเสื้อมาสวมอย่างรวดเร็ว และจากนั้นก็เดินออกไปด้านนอก ซึ่งตรงนั้น เจมส์กำลังนั่งรออยู่ ตาคู่คมหันมองผม ยามเมื่อผมนั้นนั่งลงข้างๆ เจ็บไหมวะ แทนที่จะถามว่าทำไมผมถึงได้แผลนั้นมา อีกฝ่ายกลับเลือกจะถามแบบนั้น นั่นเลยทำให้ผมทำเพียงแค่ยิ้มบางๆให้ และตอบไปตามตรง เจ็บสิ แต่มันน้อยกว่าตรงนี้ ผมชี้ไปยังตำแหน่งอกด้านซ้าย ซึ่งมันยังไม่หายเจ็บจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ และผมยังไม่แน่ใจว่าอนาคตผมยังต้องเจ็บไปอีกนานแค่ไหนด้วย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับมึงวะเซฟ ดูเหมือนเจมส์จะระเบิดความรู้สึกออกมา จนผมต้องเข้าไปปลอบ ตลอดเวลา กูนึกว่ามึงไม่มีเงินมาเรียนน่ะ แต่ทำไมมึงเป็นแบบนั้นไปได้วะ ใจเย็นก่อนนะ เราไม่ได้เป็นอะไร แล้วแผลนั่นน่ะ ก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรด้วย ผมพยายามพูดให้อีกฝ่ายสงบ แต่เจมส์กลับยังทำหน้าไม่เข้าใจ ตราบใดที่ยังไม่รู้แหล่งที่มาของมัน เจมส์ก็คงไม่มีทางปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปได้ แล้วมันคืออะไรวะ เจมส์ ถ้าเราบอกอ่ะ นายสัญญาได้ไหม ว่าจะไม่บอกพร้อมอ่ะ ทันทีที่ชื่อของพร้อมถูกเอ่ยออกมา เจมส์ก็ถึงกับทำหน้าสงสัยว่ามันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ด้วย ซึ่งถ้าผมเป็นเจมส์ก็คงคิดแบบนั้นเหมือนกัน ตลอดช่วงเวลาที่หายไปทั้งเจมส์และพร้อมต่างไม่รู้ว่าผมหายไปไหน หรือทำอะไร จนกระทั่งผมได้กลับมาเจอทั้งสองคนในเวลาพร้อมๆกัน ซึ่งได้หมายความว่าพวกเขานั้นต่างไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับผมเลย แต่พอมาบอกว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับพร้อมโดยตรง ก็ย่อมต้องมีความสงสัยเป็นเรื่องธรรมดา เจมส์ทำหน้าคิดหนัก เพราะเขาไม่มั่นใจว่าจะทำตามที่ผมขอได้หรือเปล่า แต่เพราะความอยากรู้มันเลยทำให้เจมส์ตอบตกลง ได้ กูจะไม่บอกมัน ถ้าอย่างนั้นก่อนจะฟังเรื่องทั้งหมดอะ เราอยากให้นายดูนี่ก่อน ผมหันไปหยิบมือถือตัวเองขึ้นมา และกดอะไรอีกนิดหน่อย ก่อนหน้าจอจะเปลี่ยนไปเป็นวิดีโอคอลไปหาใครบางคน เจมส์ที่นั่งอยู่ด้านข้างทำเพียงแค่นั่งเงียบๆและดูหน้าจอตรงหน้าไปด้วยจนกระทั่งเมื่อปลายสายรับ เราถึงได้เห็นใครบางคนปรากฏขึ้นบนหน้าจอ แม่จ๋า เสียงร้องทักใสๆของพายุทำเอาผมนั้นยิ้มออกมาอย่างไม่ปกปิด อ้าวพายุ แล้วตากับยายไปไหนล่ะครับ ผมตั้งรู้สึกแปลกใจเมื่อเจอลูกตัวเองรับสาย เพราะปกติจะเป็นแม่ หรือไม่ก็พ่อที่เป็นคนรับสายก่อน ยายกำลังเหยียบตา คำพูดของเด็กวัย2 ขวบทำเอาผมนั้นถึงกับตกใจมาก พอเด็กจะพูดในสิ่งที่ตัวเองเห็นหรือได้ยิน ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง นั่นหมายความว่าตอนนี้แม่ของผมกำลังเหยียบพ่อของผมจริงๆ สรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย พายุ แม่ขอคุยกับยายหน่อยครับ อีกฝ่ายทำหน้างงเหมือนไม่เข้าใจว่าควรทำยังไงต่อ แต่แล้วก็ลุกขึ้นและเดินไปหาแม่ของผม และจากนั้นภาพหน้าจอก็เปลี่ยนเป็นแม่ของผมแทน ว่าไงเซฟ แม่กำลังยุ่งเลย พายุบอกแม่กำลังเหยียบพ่อ ผมรีบถามทันที ไม่มีอะไรดอกลูก แม่ก็แค่นวดให้พ่อแล้วนั่นแหละ ทำงานหนักปวดตามข้อเป็นเรื่องปกติของคนแก่แค่มือมันไม่พอ แม่ก็เลยใช้เท้าเนี่ยแหละ ไม่งั้นน่ะไม่หายปวด แม่อธิบายให้ฟังอย่างละเอียด ก่อนท่านจะเปลี่ยนเป็นกล้องหลัง เผยเห็นภาพของพ่อของผมนั้นกำลังนอนคว่ำบนที่นอน และมีขาของแม่เหยียบเบาๆตามจุดต่างๆ เพื่อบรรเทาอาการปวดเหล่านั้น ดูสิลูก โดนนิดโดนหน่อยร้องสลั่นเลย เสียงร้องของพ่อดังเข้ามาในสาย นั่นเลยทำให้ผมรู้สึกโล่งใจกับสิ่งที่ยินก่อนหน้านี้ ถ้าอย่างนั้นแม่นวดพ่อต่อเถอะ ผมขอคุยกับพายุแล้วกัน มือถือถูกส่งต่อมายังพายุที่นั่งอยู่ด้านข้าง แถมจะตัวเองก็นั่งอยู่ข้างตาของตัวเองอีกด้วย เซฟ ทำไมกูรู้สึกคุ้นๆหน้าเด็กคนนี้จังวะ เจฟที่ยังดูอยู่นานเอ่ยทัก ซึ่งทำให้ผมทำเพียงแค่หันไปยิ้มให้ ก่อนจะหันกลับไปสนใจเด็กน้อยที่อยู่ในจอ และแน่นอนว่าพายุเองก็เอาแต่ยิ้มยามไม่เห็นภาพในมือถือ แม่จ๋า พายุ วันนี้ไม่ดื้อกับยายใช่ไหมครับ สิ้นคำถามเจ้าตัวก็ส่ายหน้ารัว จนผมจะออกได้เลยว่าอีกฝ่ายนั้นน่าจะซนมาอย่างทุกวัน แต่ถึงอย่างนั้นก็เป็นเรื่องปกติสำหรับเด็ก เดี๋ยวเซฟ ทำไมมึงเรียกเด็กคนนั้นว่าลูกอ่ะ แล้วเด็กนั้นก็หน้าเหมือนกับ เจมพยายามพูดบางคำออกมา ซึ่งพอหันไปมอง ผมถึงได้เห็นสีหน้าของมัน ตอนนี้มันดูช็อกกับสิ่งที่ได้เห็นมาก แต่ผมกลับไม่คิดตอบอะไร แล้วหันกลับไปคุยกับลูกแทน พายุครับ แม่ต้องวางสายแล้วอ่ะ เอาไว้แม่โทรไปหาใหม่นะครับ บ๊ายบาย พายุโบกมือน้อยๆ ผมเองก็โบกมือลาเช่นกัน ก่อนจะกดวางสายนั้นไป เซฟ นี่มันเรื่องอะไรวะ นี่กูไปไม่ถูกแล้วนะเนี่ย เจมพยายามพูดในสิ่งที่ตัวเองคิด แต่ดูก็รู้ว่ายังไม่แน่ใจว่าเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า อยากรู้เรื่องไหนก่อนดีล่ะ ผมถาม ทุกเรื่อง มึงเล่ามาให้หมดเลยนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ถ้าอย่างนั้นน่ะ ก็ตั้งใจฟังละกัน เรื่องอ่ะ มันก็มีอยู่ว่า ผมใช้เวลาอันสั้น สรุปเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้คนตรงหน้าได้ฟัง และแน่นอนว่าเจมส์ต้องตกใจไปกับเรื่องราวที่ได้ยิน และเพื่อเป็นการยืนยันว่าทุกอย่างที่ผมเล่านั้นเป็นเรื่องจริง ผมก็เลยเปิดภาพที่ถ่ายเอาไว้ทั้งหมด แต่ที่ผมนั้นรู้ตัวว่ากำลังมีเด็กในท้อง ไปจนถึงวันสุดท้ายที่ผมนั้นก้าวออกมาจากบ้านเพื่อมาสร้างอนาคตของตัวเอง กูขอโทษนะเซฟ ที่ไม่รู้มาก่อนเลยว่ามึงอะต้องผ่านเรื่องอะไรมาบ้างอะขอโทษทำไม นายไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยอะแล้ว เจมส์ทำทีเหมือนจะพูดอะไรต่อ ซึ่งพอได้เห็น ผมก็พอเดาออกว่าเจมส์จะพูดถึงใคร เอาจริง เราก็ไม่คิดว่าการกลับมาในครั้งนี้ จะเจอกับพร้อมที่นี่อะเราคิดมาตลอดว่ามันคงไปเรียนที่มหาลัยอีกที่หนึ่งด้วยซ้ำอ่ะ แล้วอีกอย่างการที่เราอ่ะหายไปนานหลายปี พร้อมย่อมมีสิทธิ์เปิดรับใครเข้ามาในชีวิต แต่ที่เราต้องหนีแบบนี้ ก็เพราะพร้อมอยากให้เราอยู่ข้างมันอ่ะทั้งที่มันมีคนอื่นอยู่แล้วอ่ะ เราก็เลยอยากหนีไปไกลจากมันอ่ะ ยิ่งพูดก็ยิ่งรู้สึกเจ็บ แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องยอมรับ การหายไปแล้วกลับมาอีกครั้ง ผมไม่สามารถทวงสิทธิ์ของตัวเองกลับมาได้ เพราะผมหมดสิทธิ์ไปตั้งแต่วันนั้น แล้วจะไงต่ออ่ะ หนีอีกเหรอ คงไม่แล้วล่ะ หนีไปก็เท่านั้นน่ะ กลับไปสู้หน้ามันดีกว่า แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้อ่ะ แม้ผมจะพูดออกมาด้วยความรู้สึกที่กล้าแกร่ง แต่ด้านในเอง กลับอ่อนแอแบบสุดๆ ผมไม่เคยเตรียมใจเรื่องการเจอกับพร้อม แต่ใครจะคิดว่ามันจะมีเรื่องอื่นที่ผมเจ็บปวดเข้าไปอีก ซึ่งถ้าเกิดผมทำแบบนั้นต่อ ผมคงต้องเจ็บไปตลอด ดังนั้นผมควรถอยออกมา แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่แรก การกลับมาของผมในครั้งนี้ ก็เพื่ออนาคตของตัวเอง ไม่ใช่เพื่อคนที่ชื่อพร้อม คุยกันท้ายเรื่องนะครับ และแล้วก็มีคนรู้ความลับของเซฟไปแล้วนะครับ แต่ถึงอย่างนั้น เซฟของเราก็ไม่คิดถอยหนีจากการเผชิญหน้ากับพร้อม และจะกลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ กับสิ่งที่ตัวเองคิดเอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับ หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น เซฟจะกลับไปเจอกับพร้อมอีกหรือเปล่า และเขาทั้งสองจะเป็นยังไงต่อไปนั้น ก็ต้องคอยติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย